ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ จะพามาติดตามดูทุเรียนหลังจากที่ผมปรุงดินนะครับ ประมาณนี้นี่คือกระบะของดินผสม กับใบก้ามปูนะครับ ที่หมักไว้ แล้วก็เอาขี้ไก่แกบนะครับ ผมใช้อัตรา สามส่วนต่อหนึ่งส่วนนะครับ ขี้ไก่แกบถุงประมาณนี้แหละครับถุง แล้วก็ มีดินก้ามปูใบก้ามปูนะครับสามส่วนก็สามถุงนะครับ ก็มาแบ่งทำนะครับพอใส่ครั้งเดียวนี้มันจะล้นนะครับ ก็มา ตอนนี้ก็ยังเหลือขี้ไก่แกบก็เหลือแต่ใบ ก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปูนะครับ มาผสมหลังจากนั้นก็ใส่ถุงไว้ ในส่วนที่ผมหมักนะครับ ผมให้ความสำคัญกับดินมาก หลังจากที่คลุกเข้าเข้ากันนะครับสองส่วน หลังจากนั้นก็เอาไตโครมาก็ได้นะครับ บี เอส ก็ได้ผสมฮิวมิกฟูวิกนะครับ แล้วก็ สิบห้าศูนย์ศูนย์ก็ได้หรือสี่หกศูนย์ศูนย์ก็ได้เพื่อเพื่อ เร่งในการย่อยสลายนะครับ ลาดลงไปนะครับ ถ้าไตโครมาไม่มีใช้ อี เอ็ม ก็ได้นะครับ ใช้ อี เอ็ม นะครับ ใช้ อี เอ็ม แล้วก็สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็บวกกับฮิวมิกฟูวิกนะครับ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะใส่น้ำห้าลิตรนะครับราดลงไปคลุกเข้าเข้ากัน แล้วก็ใส่ถุงกระสอบไว้นี่ครับ ผมใส่เยอะเลยนะครับ ผมแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้ปลูกนะครับ ถ้าเราไม่ปลูกนะครับ ไม่มีต้นใหม่ปลูกก็ใส่ไปแปะโคนได้นะครับ เทใกล้ๆนะครับ หรือจะผสมดินอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใส่แบบนี้หนึ่งดินดีๆ ที่เราปลูกไว้มันก็จะ อ่า คือคล้ายๆว่ามันอาจจะเค็มมากเกินไป หรืออาจจะคือมันอาจจะเปลืองนะครับ เพราะว่ามันจะต้องไปผสมกับดินใส่หลายๆต้นนะครับ กว่าจะได้ใบก้ามปูมาค่อนข้างยากนะครับเนี่ยผมก็ทำแล้วตอนนี้ผมก็เสียบไว้อยู่ที่ ค่า พี เอช นะครับ ค่าของดินอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับเนี่ย ดีมากเลย ถ้าสมมุติว่าเราจะปลูกนะครับ เราก็ผสมดินอีกสักหน่อยนึงนะครับ หรืออาจจะครึ่งต่อครึ่งนะครับ เพื่อมีเนื้อดินด้วยนะครับ ตัวนี้มันก็มีใบก้ามปูกับขี้ไก่แกรบก็ถือว่ามันอาจจะเป็น ในส่วนของดินรากที่จะไปจับเนี่ยมันอาจจะ อาจจะไม่ดี สักเท่าไหร่นะครับ เวลาผมปลูกไม่ว่าจะใส่ถุงดำไม่ว่าจะใส่ตะเข่งนะครับ ผมก็จะผสมดินอีกนะครับหนึ่งเท่าตัวก็คลุกเข้าเข้ากัน ก็มาใส่เข่งมาดูต้นนี้นะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ หนึ่งเดือนผ่านไปสองวันนะครับ มันมันถ่ายไม่ได้ฝนมันริน ก็เลยวันนี้นะครับ ฟ้าเปิดพอดีก็เลยมาถ่ายเพื่อนสมาชิกหนึ่งเดือนนะครับเนี่ย หนึ่งเดือนก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนั้นผมถ่ายใบมันจะตกก้านตกหมดนะครับ ก็คือผมนำมาปลูกเลยซื้อมาเพราะปลูกเลยใบมันตกผม บังเอิญว่าไม่ได้ชำไว้ก่อนนะครับแต่พอมาใส่ปุ๊บพอดินดีๆครับรากเดินเลยพอรากเดินปุ๊บเนี่ยตรงนี้ถอดยอดเลยนี่ครับยาวเลยเนี่ย โอเคเลยนะครับถ้าถ้า ยอดใบออกมาดีนะครับใบดาบใบหนาแล้วก็ใบพวกนี้เริ่มชูชันขึ้นนะครับออกทุกยอดเลยนะครับหนึ่งเดือนนะครับเนี่ยหนึ่งเดือนกับอีกสองวันนะครับเนี่ยเป็นเป็น อ่าคือเป็นการตอบสนองได้ดีมากในเรื่องของดินนะครับ ผมก็รดน้ำทุกวันนะครับถ้าฝนไม่ตกเนี่ยผมรดทุกวันนะครับตอนเช้านะครับ บางทีก็ รดเย็นนะครับก็เอาแน่นอนไม่ได้เอาเวลาว่างของตัวเอง ของตัวเองเป็นหลักนะครับเนี่ยก็ปลูกเพื่อทำการทดลองปุ๋ยทดลองอ่า ส่วนผสมของดินทดลองยาหลายๆอย่างนะครับมันจะแตกยอดต่อเนื่องถ้าเป็นอย่างนี้นะครับข้อมันจะยาวออกมาพอข้อยาวแล้วมันจะมีแตกซ้ำพอตอนนี้ก็มีใบดาบด้วยถ้าอย่างนี้ถือว่าดินอุดมสมบูรณ์นะครับมีใบดาบ แล้วก็มีใบอ่อน แล้วก็ไล่ไปยังมีเม็ดข้าวสารขึ้นมาแทรกมาแซมเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้เขาถอดยอดต่อเนื่องนะครับถอดยอดต่อเนื่องครับตัวนี้ก็เช่นกันมีเม็ดข้าวสารสารพร้อมที่จะพร้อมที่จะเดินต่อนะครับ มาดูก้านใบนะครับทางขวาง ระยะห่างตัวนี้ก็ประมาณสักหนึ่งนิ้วไม้บรรทัดนิ้วกว่าๆประมาณนั้นนะครับนิ้วกว่าๆและตรงง่ามนี้ก็มียอดหางปลาออกมานะครับ มันก็ยืดออกมายอดหางปลาดูใบดาบนะครับพอใบดาบมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับยาวพอใช้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีเม็ดข้าวสาร นะครับ มันจะออกต่อเนื่องนะครับทั้งอย่างนี้อันนี้ ไม้ดำมันสั้นนิดนึงนะครับพอดีมันยืดมันก็ต้องโค้งเดี๋ยวหาไม้ใหม่ก็ต้องให้มัน ยืดเส้นตรงอย่างนี้สักหน่อยนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของใบนะครับในเรื่องของใบตัวนี้สำหรับตัวนี้ผมฉีดไปสองครั้งนะครับ แรกๆเลยนะครับตอนที่มันออกมาเป็นแบบนี้นะครับฉีดฉีดยาเพลี้ยนะครับ ผมใช้คอ คอพีนาคอฟีนาเพอนะครับ ถือว่าดีมากเลยนะครับหนอนก็ได้นะครับแมลงก็ได้เพลี้ยก็ได้นะครับในขวดเดียวนะครับ แต่ก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับขวดเล็กๆนะครับ ก็สองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะครับประมาณนั้น อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับเป็นดินที่เราปรุงขึ้นเพราะว่าผมคิดว่าในขี้ไก่แกลบนะครับที่ว่าซื้อมากระสอบละสามสิบบาทอ่ะ คือมันมีสารอาหารธาตุอาหารอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ออพอขยับออกมานะครับตอนตอน คือไล่ตอนนี้ฉีดในเรื่องของ เขาเรียกว่าหางปลาทูฉีดยายายาเพลี้ยยาแมลงนะครับ อยู่ในขวดเดียวนี้แหละครับขวดเดียวฉีดครั้งเดียวแล้วก็เว้นอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะครับพอเขาเป็นใบดาบแบบนี้นะครับเป็นใบดาบแบบนี้นะครับ เป็นใบดาบแบบนี้นะครับให้ฉีดสาหร่ายอะมิโนนะครับแล้วมันจะทำให้ยอดพวกนี้มันจะยาวแล้วใบมันจะใหญ่นะครับ ใบพวกใบดาบมันจะยืดยาวนะครับแล้วมันก็ขยายด้วยมันเป็นสาหร่ายอะมิโนนะครับต้องฉีดสาหร่ายอะมิโนนะครับฉีดใส่นะครับมันก็จะพอเวลาใบเขาคลี่กลางออกมามันจะใบใบมันจะสวยงามเป็นเงานะครับ มันจะเขียวนะครับ ถ้าเป็นใบในลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเป็นใบดาบใบ หางปลาทูอย่างนี้ห้ามฉีด อาหารรองเสริมนะครับอย่าฉีดนะครับเพราะผมเคยฉีดแล้วมันจะมีปฏิกิริยานะครับโดยเฉพาะยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยบางทีไปเจอแมกนีเซียมนะครับ มันจะฉ่ำไปเลยหรือยอดเสียนะครับ ถ้าฉีด อาหารรองเสริมให้ฉีดตอนใบเพนะครับเนี่ย ถ้าประมาณนี้ก็พอได้อยู่นะครับพอได้แต่ว่าโดยส่วนมากมันมียอดแบบนี้นะครับก็จะไม่นิยมในเรื่องของอาหารรองเสริม นะครับถ้าแบ่งแบบนี้นะครับหลังจากลำดับแรกฉีดยาเพลี้ยก่อนนะครับยาเพลี้ยยาแมลงยาหนอนนะครับพอถัดมานะครับห่างมาซี สัก หน่อยหนึ่งสักห้าวันหรือหรือหรือหนึ่งอาทิตย์ขอให้เป็นใบดาบนะครับใบดาบนี่ก็เร่งสาหร่ายอะมิโนนะครับใส่ลงไปนะครับอาจจะผสมฮิวมิกด้วยก็ได้ครับฮิวมิกผงหรือฮิวมิกที่เป็น น้ำเป็นครีมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นฮิวมิกฟูวิกนะครับผสมสักหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรแต่ถ้าเป็นน้ำก็ใส่ตามที่เขาเขียนไว้นะครับยี่สิบซีซีส่วนมากยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรประมาณนั้นนะครับก็ฉีดเพื่อยืดและขยายใบดาบนะครับพอมันใบคลี่กลางออกมาแบบนี้เป็นใบอ่อนอย่างนี้นะครับก็ฉีดอาหารรองเสริมได้นะครับเป็นครั้งที่สามนะครับห่างกันสักห้าวันฉีดได้ครับไม่มีปัญหาแต่ใช้ในปริมาณตามฉลากที่เขาแนะนำแค่นั้นเองนะครับพอไปถึงใบเพนะครับใบเพถ้ากลางเต็มที่นะครับเป็นใบเพอันนี้ยังไม่เป็นใบเพนะครับ ถ้าถึงใบเพก็ห่างกันอีกประมาณสัก สิบวันนะครับก็สักสิบวันก็ฉีด ในเรื่องของ เป็น ปุ๋ยเคมีนะครับชนิดน้ำนะครับของผมอาจจะเป็นยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดก็ได้นะครับ ที่เป็นครีมนะครับของผมมีแปดสามสามอยู่นะครับ หรือจะเป็นยี่สิบเอ็ด สี่สี่อย่างนี้ก็ได้นะครับเน้นไนโตรเจนสูงหรือจะสูตรเสมอก็ไม่ผิดนะครับสูตรเสมออ่าห้าห้าหรือสิบห้า สิบห้าอย่างนี้ก็ได้นะครับฉีดฉีดได้เลยในช่วงใบเพนะครับจะทำให้เขาใบแก่แล้วก็เขียวเข้มใบหนานะครับแค่นั้นเองรอบใบจะมีประมาณเท่านั้นนะครับรอบใบจะมีประมาณเท่านั้นถ้าสมมติว่าใบ ครั้งแรกที่เราฉีดนะครับฉีดหางปลาทูนี้ฉีดยาเพลี้ยยาแมลงนะครับเราก็ไปดูอีกสักช่วงที่เป็นใบอ่อนถ้าเป็นใบอ่อนมีหนอนมากัดอย่างนี้เราก็ซ้ำอีกนะครับจะเป็นอะบาเมกตินก็ได้นะครับอีมาเมกตินก็ได้ที่เป็นยา ที่ที่สำหรับ ฆ่าหนอนฆ่าแมลงนะครับที่จะมากินก็ฉีดป้องกันฉีดยาหนอนยาแมลงนี้จะฉีดรอบหนึ่งหนึ่งรอบใบจะฉีดอยู่สองครั้งแค่นั้นเองนะครับใบดาบกับใบอ่อนนะครับถ้าเป็นใบแก่มันไม่ค่อยกินหรอกนะครับที่มันโบงๆนี้ก็คือมันกินตั้งแต่ใบอ่อนแล้วนะครับฉีดแค่สองครั้งนะครับสองครั้งช่วงที่เป็นหางปลาทูนี่ช่วงนี้เขาเรียกหางปลาทู นะครับ อันนี้เป็นใบดาบแล้วอันนี้เป็นเป็นหางปลาทูอย่างนี้ฉีดนะครับถ้าไม่ฉีดนี่เพลี้ยลงใบมันจะงอนะครับไม่มันจะบุ๋มลงไปแล้วก็บิดงอนะครับบางทีมันก็ไหม้นะครับไหม้แล้วก็พวกเพลี้ยไฟเนี่ย มันจะไหม้นะครับ ครั้งต่อไปก็คือเป็นใบอ่อนประมาณนี้ใบอ่อนอย่างนี้ครับบางทีมันก็มากินตามร่องนี้ใบมันก็จะบิดนะครับก็ต้องหมั่นสังเกตดูนะครับ หรือถ้ามันห่างกันพอประมาณสักสิบวันก็ต้องซ้ำนะต้องซ้ำนะครับบางทีแมลงอาจจะยังไม่กินนะครับถ้าห่างถึงสิบวันอย่างมากไม่เกินสิบห้าวันนะครับถ้าเป็นใบอ่อนอย่างเงี้ยนะครับควรฉีด แต่ดูดูดีๆนะครับว่า ใน ในปริมาณยอดใบ ในต้นนั้นๆนะครับมันมีใบอะไรมากที่สุดนะครับถ้ามันมีใบด่างก็ต้องระวังยานะครับแต่ถ้ามีใบแบบนี้ก็ฉีดได้ไม่มีปัญหาอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องดูหลายอย่างเป็นองค์ประกอบกันมันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเป็นอะไรที่มันแฝงอยู่นะครับบางคลิปบางท่านเขาก็จะบอกแนะนำแต่บางท่านก็ไม่แนะนำบางท่านก็แบบง่ายๆเลยฉีดยอดอะไรก็ฉีดอะไรประมาณนี้ก็ก็มีเหมือนกันแต่จริงๆแล้วผมเคยทำการทดลองดูแล้วนะครับในเรื่องของยา ก็ดีนะครับในเรื่องของการเบ้นฉีดก็ดีในเรื่องของรอบใบถ้าเราฉีดไม่ถูกนะครับพวกใบพวกกลีบใบเล็กๆอย่างนี้ครับมันจะฉ่ำนะครับถ้ายิ่งได้สารพวก อี ซี ครับ ก็ควรระวังมันจะใบใบเขาเรียกว่าใบเลี้ยงใบนะครับ มันจะดำแล้วก็จะลวกนะครับไหม้นะครับแล้วมันก็จะงดการเจริญเติบโตแต่พวกนี้มันเจริญเติบโตปกตินะครับพวกนี้ถือว่ามันแก่แล้วแต่ใบตรงที่ปลายๆเนี่ยมันควรจะได้ยอดอีกนะครับต่อยอด แล้วพอไปเจอพวกยาที่เป็น อ่า อี ซี นะครับ ความเข้มข้นหรือความเป็นน้ำมันมันจะสู้ไม่ไหวนะครับ นะครับมันมันจะฉ่ำนะครับมันจะฉ่ำดำแล้วก็จะหลุดร่วงไปนะครับมันก็จะเหลือเฉพาะใบที่มัน ยาวแล้วหรือมันเจริญแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือรอบใบนะครับนั่นคือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าหากไม่ซีเรียสนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีเยอะนะครับเราก็ผสมครั้งเดียวฉีดไปเลยผมก็ฉีดนะครับบางครั้งก็ฉีดก็ยอมเสียนะครับเพราะถือว่าได้ยอดพวกนี้แล้วบางทีก็ตรงที่ปลายเล็กๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็ลวกบ้างหล่นบ้างก็ก็ต้องทำใจนะครับถ้าเราจะไปฉีดแบบ ทีละต้นหรือทีละทีละใบที่มันมีอยู่นะครับมันมันก็ไม่ได้เพราะเรามีเยอะนะครับมันก็ไม่มีเวลาที่จะต้องทำละเอียดขนาดนั้นแต่จริงๆอ่ะรอบใบจะต้องเลือกยานะครับรอบใบจะต้องเลือกยานั่นคือสำคัญที่สุดเท่าที่ผมทำการสังเกตดูนะครับ ในเรื่องของปุ๋ยทางดินนะครับ หนึ่งเดือนถ้ายอดออกอย่างนี้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับในเรื่องของยายาลานะครับอาจจะเป็นไตไตโคโรมาก็ได้ บี เอส ก็ได้ถ้ามีนะครับ ผสมน้ำแล้วก็สารสารเร่งรากด้วยนะครับถึงแม้ว่ารากมันเดินแต่เราก็เสริมเติมให้มันแข็งแรงนะครับสารเร่งราก สารเร่งรากแล้วก็ฮิวมิกฟูวิกขาดไม่ได้ครับประมาณนี้นะครับหรืออาจจะเสริมเติมในเรื่องของ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ของผมนี่จะใช้อยู่สอง สอง สอง สองสูตรนะครับสิบห้าศูนย์ศูนย์เพราะต้องการแคลเซียมเพื่อที่จะเสริมเติมหมวกรากให้เขาแข็งแรงเพื่อต่อสู้กับโรคเชื้อรานะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นที่ผมใช้ประจำนะครับถ้าสมมติว่าต้นบางต้นนะครับมันดูแล้วใบมันมันดูออกใบใบเหลืองๆนะครับเนี่ยยอดใบอ่อนอย่างเงี้ยมันออกเอ๊ะมันมันเขียวไม่มากนะครับมันดูเหลืองๆนะครับออกแบบเขียวซีดๆนะครับก็ต้องสับเปลี่ยนจากสิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับปุ๋ย ก็ต้องเป็น แมกนีเซียมไนเตรตนะครับเป็นสิบศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับมันจะมีแมกนีเซียมไนเตรตก็เรียกว่าปุ๋ยแมกนีเซียมไนเตรตใส่ผสมน้ำนะครับแล้วก็มีฮิวมิกฟูวิกสารเร่งรากแล้วก็แมกนีเซียมไนเตรตหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะครับใส่ ใส่บัวห้าลิตรหรือหกลิตรนี่นะครับผสมน้ำแล้วก็มาราดครับอาจจะไม่ต้องราดหมดก็ไปราดต้นอื่นนะครับถ้าราด ทั้งนี้เลยมันก็จะเยอะไปนะครับเพราะตะเข่งนี่มันแค่ครึ่งบัวมันก็เปียกหมดแล้วทะลุตะเข่งแล้วอย่างนี้เป็นต้นก็เสียดายลดไปเดี๋ยวมันก็จะไหลหนีเปล่าๆก็ไปลดต้นอื่นบ้างอย่างนี้เป็นต้นถ้ามีเวลาส่วนมากเสาร์อาทิตย์ผมจะทำประมาณนี้นะครับก็ถือโอกาสได้ดูแลด้วยได้ได้ได้บันทึก อาการมันด้วยนะครับใบนี้ก็น่าจะหักเพราะตอนยกลง ครับตอนยกลงน่าจะ โดน ข้างรถนะครับใบหักก็ปล่อยเขานะครับเอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ปล่อยดูอาการว่ามันจะติดไหม บางทีถ้ามีเวลาบางทีก็ดามครับผมก็ดันขึ้นแล้วก็เอาไม้ดามนะครับมันก็โอเคแต่ช่วงไหนที่ไม่มีเวลาก็ปล่อยเลยตามเลยนะครับนี่ประมาณเท่านี้เองห้ามห้ามใส่ปุ๋ยนะครับอย่าใส่ปุ๋ยในเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นหกสามสาม เก้าสามสาม สิบสองสามสามก็อย่าเพิ่งใส่นะครับอย่าเพิ่งใส่รอให้มันพ้นสัก สักรอบใบก่อนนะครับค่อยมาใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ ย้ำนะครับถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีกับสารปรับปรุงสภาพดินแค่นั้นพอนะครับจะสูตรเก้าสามสามหรือหกสามสามหรือสิบสองสามสามก็ได้นั่นคือทุเรียนใหม่นะครับถ้าใส่ในเข่งควรระวังนะครับใส่ใส่หนึ่งช้อนชาพอถ้าใส่ในเข่งเพราะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมใส่เก้าสามสาม หกสามสามอะไรประมาณนี้ผมใส่ประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณสักสองช้อนชาใส่ในเข่งใบไหม้ครับใบไหม้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าใส่แล้วนะครับ ถ้าเป็นสูตรแข็งแข็งแรงๆก็ใส่นอกเข่งนะครับ ถ้าใส่ในเข่งได้แต่ต้องใส่ห่าง ใส่สักห้าเม็ดสิบเม็ดพอครับ แค่นั้นพอ เดี๋ยวมันก็ละลายมันก็จะไป ออยู่กับดินปุ๋ยหมักที่เรา เอาไว้ในเข่งนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รดน้ำอย่าลืมรดน้ำทุกครั้งไป ถ้างั้นรากก็จะไหม้นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ แค่นั้นเองก็ก็ไม่ยากนะครับในเรื่องของการดูแลถ้าเราเข้าใจแล้วก็ ทำตาม สูตรรอบใบนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหาไม้ สายๆผมจะหาไม้ตัวนี้ดันขึ้นสักหน่อยนึงมัน มันก้มเกินนะครับ ก็บางทีคนเดินผ่านนะครับรถมอเตอร์ไซค์บางทีเด็กมันขยับรถขยับอะไรเดี๋ยวไปโดนยอดเสียดายยอดมันก็จะเสริมไม้แล้วก็ดึงให้มัน คืนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ช่วยเขาพยุงเขาประมาณนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้เล็กๆน้อยๆ ถ่ายคลิปอัปเดตหนึ่งเดือนผ่านไปยอดทุเรียนเป็นแบบไหนอย่างไรก็มีประมาณเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ